สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ Wave 110คันนี้นะฮะสภาพน้องๆป้ายแดงกันเลยทีเดียวรถคันนี้นะครับเป็นรถปี 2024 รถบ้านมือเดียว book service มีครบมีพร้อมภาษีหมดปี 68 กุญแจแท้ครบ 2 ดอกนะครับลายใหม่นะฮะเป็นกราฟิกใหม่ด้วยนะครับจะสังเกตได้ว่าเขาเล่นความเงาความด้านสลับกันเห็นไหมฮะสวยมากๆนะครับผมนี่นะฮะชิ้นด้านในเนี่ยจะเป็นเงานะครับแล้วผมก็รู้นะเขาคิดอะไรอยู่นะฮะ ชิ้นนี้เป็นรอยง่าย <laughs> จะได้เปลี่ยนกันบ่อยๆนะครับแต่ว่าชิ้นด้านของ Honda เนี่ยกับราคาถูกนะครับผมก็อันนี้ถือว่ารับได้นะครับผมก็ให้เขาเถอะนะฮะทำมาเพื่อ มีรอยปุ๊บเปลี่ยนให้สวยงามเนี่ยหลักร้อยบาทอะไรพวกนี้เป็นกำไรบริษัทไปนะครับแต่ว่า ต้องชื่นชมครับว่าเวฟ110เนี่ยออกแบบมาได้ค่อนข้างทนและดีและประหยัดนะครับผม60กว่าโลลิตรเนี่ยไม่เกินจริงเลยนะฮะอันนี้เดิมโรงงานนะครับผมทั้งล้อยางโช้คทุกอย่างคือเดิมโรงงานแล้วรถบ้านมือเดียวเท่านั้นนะครับคันนี้ปี 2024 แท้เลยนะฮะคริสตศักราช 2024 เลยนะนี่ฮะ mark เดิมตามจุดต่างๆยังอยู่ครบนะครับคุณผู้ชมนะ จุดพิจารณาของรถคันนี้ก็อาจจะมีขี้กงขี้เกลือบ้างเล็กน้อยหรือว่ามีขีดข่วนขนแมวบ้างเล็กน้อยมีเห็นน้อยมากๆนะครับผมคือสภาพโดยรวมเนี่ยดีระดับ 90-95% กันเลยทีเดียวนะครับมาดูดิสเบรกด้านหน้ากันบ้างอันนี้ผมไปแบบช้าๆเลยนะฮะบังโคลนหน้าค่อนข้างสวยนะครับผมนะแล้วก็ดิสเบรกหน้าก็ถือว่าสวยใช้ได้นะครับตามสไตล์รถ 4,000 โลนะ นี่ฮะปั๊มเดิมนิสซินมาดูเครื่องกันหน่อยนี่ฮะโอ้โหเป็นพวกแบบหัวน็อตอะไรพวกนี้ไม่มีบี้ไม่มีเคยคลายกันเลยนะฮะเรียกว่าเดิมเดิมโรงงานกันมาเลยดีกว่านะครับผมสภาพสวยชุดสีแน่นนะครับผมไม่มีกระดกกระเดกกระดอกกระแดกนะครับมาจับถ้อยเสียดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะครับผมเครื่องเย็นๆนะฮะ ระบบปั๊มตรงปั๊มติ๊กสมบูรณ์ไหมเรามาดูกันดีกว่านะฮะปุ๊บนี่ครับ นี่นะฮะ ทีเดียวติดครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยนะครับมาดูควันขาวกันมีไหม นี่ควันขาวไม่มีนะครับผมระบบไฟสมบูรณ์ไหมมาดูไฟหน้าเนี่ยเป็น LED แล้วนะคุณผู้ชมสูงต่ำติดครบเลี้ยวซ้ายติดเลี้ยวขวาติดไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเนี่ยยังเป็นหลอดธรรมดาอยู่ซึ่งก็ไม่แปลกครับเพราะว่าซีรีส์นี้เนี่ยบางทีต่างจังหวัดเนี่ยเขาหาหลอดไส้ LED หรืออะไรพวกนี้มันค่อนข้างยากนะครับผมพวกนี้เป็นหลอดธรรมดาก็ไม่แปลกส่วนไฟหน้าเป็น LED แล้วมันทนครับอายุการใช้งานมันยาวนานนะฮะมีไฟบอกเกียร์บอกนะครับ1 2 3 4ขออนุญาตกดให้ดูนิดหนึ่งนะครับนี่1 2 3 4นะครับ กดแล้วก็4 3 2 1นะครับผมย้อนกลับมาแบบนี้เลยเครื่องนิ่มๆนะไม่มีสะดุดนะครับผมรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอรถสวยๆใสๆรถบ้านแม่บ้านแบบนี้ใส่ตะกร้าหน้ามาให้แล้วด้วยนะฮะผมสนนราคาแค่เพียง 39,900 บาทเท่านั้นคุณผู้ชมครับฟังราคาไม่ผิดนะ 39,900 บาทนะครับผมรถเวฟเนี่ยเป็นรถที่หาสภาพสวยยากเพราะอะไรมันเป็นรถใช้งานครับคุณผู้ชมบางทีไปล้มไปอะไรมาบ้างหรือเป็นรถพี่ๆไรเดอร์มาบ้างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างจะโทรมนะครับแต่ว่ากับรถคันนี้เนี่ยไม่ใช่ครับเป็นรถบ้านแท้ๆที่เรียกว่าปี 2024 อ่ะมันสดมากๆละกุญแจแท้ book service อะไรมีครบเลยถ้าคุณจะหารถเวฟมือหนึ่งสักคันหนึ่งลองดูคันนี้ก่อนเพราะมันประหยัดไปได้หลายตังค์เลยทีเดียวนะครับผม 39,900 บาทถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นอยุธยาก็ส่งฟรีปทุมธานีก็ส่งให้นะครับผมอยู่ต่างจังหวัดก็ไม่ต้องกลัวนะฮะค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนโคราชชลบุรีคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมค่าน้ำมันค่าทางด่วนยังไม่ได้เลยแต่ Wolfper Bike ก็จัดให้คุณได้เช่นเดียวกันนะครับผมหารถเอาไว้ใช้งานนะฮะรถถูกที่ไหนก็มีนะครับรถใหม่แท้รถดีรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike เลยนะครับผมสบายใจเรียกว่าซื้อความสบายใจหายห่วงได้แน่นอนและผมเชื่อว่าราคานี้ไม่แพงแน่ๆกับรถปี 2024 ตัวท็อปล้อแม็กแท้แบบนี้นะครับผมรถภาษีปี 68 เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะช้าอดแน่นอนโทรมาได้ที่ 064-636-3635 064-636-3635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่บางทีเนี่ย5 นาที 10 นาทีไปแล้วนะเวฟนะมันค่อนข้างจะไวโอกาสยังอยู่ในมือคุณโทรมาได้เลยครับโทรไม่ติดโทรใหม่นะครับผมเพราะบางครั้งอาจติดสายแต่ช่วงเหลื่อมเวลาเนี่ยผมรับสายปุ๊บคุณอาจจะเป็นผู้โชคดีทันได้ก็ได้นะครับผมนะโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปชมรถคันต่อไปกันต่อดีกว่านะฮะว่าจะใหม่ขนาดไหน3คันวันนี้นะบอกได้เลยว่านางฟ้าของจริงใครจะ turn รถ add ไลน์สแกน QR Code มาได้นะหรือ ID Line @W635 ตัวพิมพ์เล็กตัว @W635 นะครับผมทักมาได้เลยเราให้ราคาสูงรับซื้อถึงที่นะครับไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะ Super Cub นะครับผมตัวนี้นะฮะ110 cc ปี 2024 สีใหม่ล่าสุดนะครับคุณผู้ชมใส่ตะแกรงหน้าอันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับลองไปหาตะกร้าหน้าใส่เอาเองนะฮะรถคันนี้บอกไปเหมือนโม้นะครับแต่รถ4โลเท่านั้นนะครับผมไม่ใช่400โลนะ4โลและความบ้ากว่านั้นคืออะไรรู้ไหมฮะเจ้าของซื้อทีเดียว2คันแต่คนละสีนะครับตัดสินใจไม่ได้ซื้อ2คันอันนี้เป็นประวัติการนะฮะคือผมนึกว่ามันเป็นมุกนะครับไปที่จริงนะฮะยังมีรูปอยู่เลยนะฮะ มี2คันคุณผู้ชมสีขาวคันสีนี้คันหนึ่งแล้วเขาตัดสินใจไม่ได้ว่าซื้อคันไหนเขาก็เลยซื้อ2คันเสร็จปุ๊บเขาใช้สีขาวมากกว่าเขาก็เลยเอาสีขาวไปแต่งนะฮะสวยงามเลยทีเดียวส่วนคันนี้ก็เลยตัดสินใจขายในรถที่วิ่งแค่4กิโลคุณผู้ชมเนี่ย mark เดิมยังอยู่แบบเข้มๆแล้วจอดในห้องแอร์ด้วยนะรถคันนี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับรถ4กิโลเป็นยังไงนะมันคือรถมือหนึ่งดีๆนี่เองจะบอกว่ารถมือหนึ่งบางที่เนี่ย6กิโล8กิโลยังมากกว่านี้เลยนะครับอันนี้เรียกว่าเป็นสภาพมือหนึ่งเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวบอกราคาไปเนี่ยมันคือราคามือสองนะ คันนี้จบไวแน่ๆนะครับผมใครเร็วใครโชคดีแต้มบุญสูงแน่นอนนะครับ อันนี้พูดกันขำๆนะฮะอ่ะนี่นะฮะให้ดูนะครับพวกสลักเลเซอร์นะครับพวกแบบว่า mark เดิมตรงตามหัวน็อตเนี่ยครบทุกจุดนะครับมาดูหัวเครื่องกันนิดนึงนี่ฮะ ยังแทบไม่โดนคือไม่โดนน้ำสักหนเดียวเลยนะครับผมเอามานี่ผมก็ไม่ได้ล้างนะฮะเพราะว่ามันใหม่อยู่แล้วนะครับจอดในห้องแอร์ตลอดนะครับผมแล้วดูดิฮะคอท่อหัวน็อตเป็นไงฮะ แข็งเครื่องไม่มีขี้เกลือเลยคือรถคันนี้เรียกว่าเป็นป้ายแดงเลยดีกว่านี่บาร์โค้ดยังอยู่เลยนะครับอ่ะมีสติ๊กเกอร์ Super Cub ลายญี่ปุ่น1อันนะฮะเป็นตัวเบาะรวมแล้วนะครับแล้วก็เป็นไมล์ดิจิตอลนะครับปี 2024 แท้นะฮะแล้วจดปี 6.67 นะครับก็คือเป็นรถหลักเดือนมีไฟบอกเกียร์อะไรครบพร้อมหมดนะครับเดี๋ยวมาดูกันแต่ละจุดเลยนะฮะนี่ครับสวยใสไม่มีซีดจางนี่ขาตั้งข้างใหม่ๆนะครับ นะสติกเกอร์แผ่น plate อะไรพวกนี้ครบตามหัวน็อตใสนะครับ mark เดิมยังอยู่ไม่เคยคลายนะฮะนี่เห็นไหม mark เดิมยังอยู่ครบหมดเลยทะเบียนกรุงเทพรถอยู่ในกรุงเทพนะครับผมนี่ขนาดน็อตท่อนะฮะยังไม่เคยถอดออกมาสักครั้งเดียวเลยต้องบอกว่ายังไม่เคยล้างด้วยซ้ำนะครับผมรถไม่โดนน้ำเลยนะฮะอ่ะโอเคให้ดูรอบคันแบบนี้นะครับคันนี้ 88-89% นะผมยังหาตำหนิไม่เจอนะครับพูดจริงๆว่ายังหาตำหนิไม่เจอถ้ามีเจอขออภัยด้วยอาจจะหลงหูหลงตาไปได้นะครับเพราะว่ามันใหม่มากจริงๆนี่บาร์โค้ดตรงนี้ยังอยู่เลยนะคุณผู้ชมนะอ่ะโอเคมาสตาร์ทรถกันดีกว่านะครับรถ4กิโลเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ จับถ้อยเสียให้ดู นี่ฮะทีเดียวติดครับไม่ต้องบิดคันเร่งช่วยเลยฟังเสียงเครื่องครับ นิ่มๆเลยไหมฮะ มันคือรถป้ายแดงดีๆนี่เองครับผม นี่นะควันขาวไม่มีนะ ควันขาวไม่มีนะครับผมสวยมากโอ้โหสวยจับใจจริงๆไฟหน้าเนี่ยเป็น LED เรียบร้อยเพราะฉะนั้นนะครับส่องสว่างชัดเจนแน่นอนนะฮะปลอดภัยยามค่ำคืนด้วยสีตัวนี้ถือว่าเป็นสีสว่างนะสีขาวตัดเทาเนี่ย นี่ฮะสวยนะครับ แล้วตรงเนี้ยจุดเนี้ย Super Cub เนี่ยมันชอบด้านเห็นไหมไม่มีความด้านเลยเงาแวบเลยนะครับไม่คุยเยอะครับตัวนี้อัตราบริโภคน้ำมัน60 โลลิตรคันนี้เดี๋ยว1,000 โลคุณผู้ชมต้องไป service ที่ศูนย์ run-in 1รอบนะเพราะรถมัน4กิโลเองตอนนี้นะครับผมแล้วก็คันนี้เปิดราคาไปแค่เพียง 39,900 บาทเท่านั้นราคานี้ผมบอกเลยว่าไฟลุกไฟแลบแน่นอนนะฮะรถ4กิโลปี 2024 รถหลักเดือน 39,900 ช้าอดครับคุณผู้ชมไม่ต้องพูดเยอะรวมส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลนะฮะคันนี้ขายแบบว่าขายแบบไม่ค่อยง้อลูกค้าเลยนะคันนี้นี่พูดไปแล้วก็รู้สึกผิดไปนะครับอันนี้เขาบอกขอโม้นิดนึงเนี่ยลูกยางเห็นไหมฮะยังใสเลยนะครับไม่ใช่ไม่ง้อนะครับผมแต่ว่าพูดเล่นๆเป็นคอนเทนต์เฉยๆนะฮะ โอเคนะครับผม 39,900 บาทจะบอกว่ามันจบไวแน่ๆคุณผู้ชมต้องบอกแบบนี้มันจะจบไวแน่ๆนะครับผมคือใครที่หามือหนึ่งอยู่อ่ะคันนี้มันคือมือหนึ่งนะครับผมสภาพเนี่ยมันคือมือหนึ่งเลยนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับปี 2024 นะ 39,900 ส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลและต่างจังหวัดใกล้เคียงอยู่ต่างจังหวัดไกลๆค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยนะฮะอย่างโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่500 บาทเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับ500 บาทส่งถึงหัวกระไดหน้าบ้านเลยอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลยนะครับผมค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอนบริการที่2ตรวจเช็ค20 จุดจากทาง Wolfper Bike ให้เรียบร้อยนะครับแต่ว่าน้ำมันเครื่องเดี๋ยวรอ run-in ลูกค้าไปถ่ายนะเพราะว่าอันนี้มัน4กิโลจริงๆนะครับผมไม่จัดเลยนะฮะแล้วก็บริการที่3รับประกันตัวเครื่องต่างหากจากทาง Wolfper Bike เอง1เดือนไม่จำกัดระยะทางจะวิ่งพันโลหมื่นโลแสนโลก็ไม่เกี่ยงการรับประกันเครื่องยนต์มีปัญหาอะไรเอาเข้ามาสวิตได้เลยไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวแต่คันนี้ครับคุณผู้ชมรถ4กิโลประกันศูนย์เหลือเพียบ book service มีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นมีประกันศูนย์5ปีเต็มนะฮะไปจัดกันได้เลยทั่วประเทศไทยซื้อใช้ที่ไหนที่ จังหวัดไหนก็ได้ของประเทศนี้นะฮะมันมีศูนย์ Honda ที่ไหนเข้าที่นั่นได้เลยนะครับผมช้าไม่ได้เลยนะฮะโทรมาได้เลยนะครับ 064-633-635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดโทรไวสุดนะครับโทรไม่ติดรอประเดี๋ยวโทรใหม่นะครับอาจจะติดสายอยู่นะฮะลง3คันนะครับต้องเข้าใจนิดนึงอาจจะไวกันนิดนึงนะครับผมนะแล้วก็ใครที่อยากจะขายอยากจะ turn กับรถคันนี้นะครับสแกน QR code ทักไลน์มาได้เลยส่งรูปรอบคันมานะฮะเราจะประเมินราคาให้นะครับผมถูกใจจัดไปไปบุกถึงบ้านเลยนะครับผมนะ turn ให้ถึงบ้านรับซื้อถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นไม่ต้องรออนุมัติด้วยนะครับผมคุณได้เงินเดี๋ยวนั้นเลยได้เงินก่อนค่อยปล่อยรถนะครับแฟร์ๆกันไปเลยนะฮะเดี๋ยวไปชมอีกคันกันดีกว่ากับ C125 วิ่ง1,000 โลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับโอ้คุณผู้ชมคันนี้นะนางฟ้าอีกหนึ่งคันเลยนะครับ 90-91 ไอ้ 91 ไอ้ 95% บวกบวกนะฮะลิ้นคันกันเลยทีเดียวนะครับคันนี้สวยมากสวยว้าวสุดๆเลยนะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเอาตรงนี้เอารีโมทมาวางไว้โชว์ตรงนี้นิดนึงนะครับตัวนี้เป็นตัวรีโมท keyless แล้วด้วยนะครับแล้วก็นี่ฮะใส่เบาะมานะครับผมมีอันนี้ด้วยนะฮะขาตั้งด้วยนะครับไอ้ขาพักเท้านะครับผมซ้อน2ได้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยเป็นสีดำด้านนะคุณผู้ชม สวยมากๆ สีนี้เป็นสีที่แบบนิยมมากๆ ตอนออกมาใหม่ๆนี่คือฮาเลย คือมันสวยมันคลาสสิกแล้วมันดูผู้ใหญ่นะครับ คุณผู้ชมดูนี่นะฮะ เห็นไหมล้อแม็กแท้เดิมโรงงานของเขาเนี่ยจะเป็นปัดด้านแบบนี้เลยนะครับ สวยมากสวยโคตรขอแยกใช้คำว่าสวยโคตรๆนะครับผมคุณมาดูตรงนี้นะฮะ ตัวคอท่อเนี่ยก็จะเป็นเหมือนแบบว่าไม่ใช่แบบดำด้าน ไม่ได้พ่นดำด้านแล้วนะ มันจะออกเป็นแนวแบบสแตนเลสอะไรประมาณนี้นะครับ หัวเครื่องไม่เคยเปิดนะครับ นี่ท่อยางใสกิ๊บมี mark เดิมโชว์ด้วยนะฮะ แล้วก็มีกิ๊บด้วยนะฮะเห็นไหมฮะเนี่ยกิ๊บของไอตัวลูกยางตรงนี้ก็มีนะครับกรองอากาศก็อยู่สูงประมาณหนึ่งขี่ลุยได้ประมาณหนึ่งนะครับแต่ว่ารถมันเป็นสไตล์รถคลาสสิกนะฮะก็จะทำออกมาแบบว่า C125 มันมีประวัติมานานหนึ่งแล้วเหมือนประมาณ 20-30 ปีที่แล้วนะครับผมทรงมันก็จะสวยประมาณนี้ จะบอกว่ารถคันนี้ซื้อได้เก็บได้เพราะอะไรทรงนี้มันอมตะอยู่แล้วคุณผู้ชมมันขึ้นแท่นอมตะแล้วนะฮะอีก 10-20 ปีก็จะบอกว่ารถคันนี้มันสวยแน่นอนนะครับผมสวยกว่าเวฟแน่ๆนะฮะนี่ครับ mark เดิมมีหมดนะครับผมเบาะนุ่มๆเบาะเดิมด้วยนะมี print screen Honda ติดมาเรียบร้อยเลยรถจอดในบ้านตลอดอยู่ในร่มตลอดนะครับไม่เคยลุยน้ำเลยแม้แต่ครั้งเดียวอันนี้เจ้าของบอกมานะครับแล้วผมก็เชื่อด้วยเพราะอะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมดูนี่นะ เนี่ย ดิสเบรกคือใสเลยไม่มีขี้เกลือเลยคุณผู้ชมดูนี่ดิหัวน็อตตรงเนี้ย เนี่ยเงาแวบเลยนะคุณผู้ชมเนี่ย mark เดิมไม่เคยถอดด้วยนะครับใหม่จริงๆฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับนี่วาวแววแวววาวนะครับสวยกริปเบรกนี่นิ่มเลยนี่ฮะกดให้ดูเสียง stopper มีกิ๊ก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 เห็นไหมฮะแล้วระบบไฟเขาเป็น LED แล้วด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอายุการใช้งานของเขาเนี่ยยาวนานแน่นอนนะฮะแล้วตัว C125 นะคุณผู้ชมจะบอกว่าอย่างเวฟเนี่ยยังต้องมียางในแต่ C125 เนี่ยเขาเอายาง tubeless มาให้เราเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเจอตะปูเจออะไรพวกนี้นะฮะโดนไปเนี่ยเรายังเติมลมแล้วบดไปก่อนได้นะครับเพื่อไปเติมลมใหม่ไปปากไป stream ต่อได้นะครับด้วยความที่เป็นกุญแจ keyless เพราะฉะนั้นขโมยยากยิ่งขึ้นนะฮะเพราะว่ากุญแจจะอยู่กับตัวเราถูกไหมครับแล้วก็เดินเข้ามาใกล้กดปุ๊บเปิดปั๊บแบบนี้ครับผมนี่วิ่งมาทั้งหมด 1,321 กิโลเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับวิ่งมาน้อยมากๆรถใสรถใหม่กิ๊บเลยนะครับแล้วก็ระบบการเปิดเบาะเนี่ยเขาจะใช้ตรงนี้มันจะมีปุ่มตรงนี้กดปุ๊บนี่เบาะเด้งเรียบร้อยนะฮะง่ายดายมากๆนะครับเติมน้ำมันตรงนี้ได้เลยนะฮะรองรับ E20 91 95 และโซฮอนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดมาเตรียมตัวสตาร์ทเครื่องนะครับผมนะจับท่อให้ดูกันเลยนะฮะท่อเดิมโรงงานมีมอกนะครับผมนี่ ท่อเสียงหล่อด้วยนะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูดีกว่า นี่ฮะ ควันขาวไม่มีฟังเสียงกันนะฮะ อันนี้คือเดิมนะครับ เสียงเดิมโรงงานนะฮะ เสียงหล่อมากนะคุณผู้ชม มันคลาสสิกบิดแล้วสนุกนะครับ เครื่องบล็อกเดียวกับ Wave 125 แต่งานประกอบดีกว่ามากนะครับผมใช้กันยาวๆทนๆได้เลยนะฮะ มาดูตรงนี้กันได้เลยนะฮะ นี่ครับไฟสูงไฟต่ำติดครบรถ1,000โลนะ มันก็จะใหม่หน่อยนิดนึงนะครับผมไม่ต้องโม้กันเยอะก็รู้กันอยู่แล้วว่ารถใสขนาดไหนนะครับ นี่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟท้ายนะครับ ติดครบนะ feeling การกดเป็นไงฮะ แน่นไหมครับ ไม่มีหลวมไม่มีสั่นไม่มีคลอนนะครับผมบนหน้าปัดหน้าจอซ่อนปุ่มตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับ สามารถกดได้นะ นี่ฮะ Shift A Shift B เนี่ยแล้วก็ throttle น้ำมันนะเกินครึ่งถังให้ไปด้วยไม่มีดูดออกนะครับผมอนาล็อกความเร็วนะครับ อันนี้ดูดีมากนะครับ เวลาขับไปนะ ความเร็วมันจะเป็นเข็มนะครับ ผมชอบความเร็วที่เป็นเข็มนะมันดูแล้วแบบมันดู smooth อ่ะมันดูแบบเร้าใจอะไรประมาณนี้นะครับผมนะอ่ะโอเคดิสเบรกหน้านะครับผมดรัมเบรกหลังนะครับล้อแม็ก tubeless นะครับผมให้มาในแบบที่คลาสสิกสุดๆเลยนะครับ เดี๋ยวมาคุยเรื่องราคากันนิดนึงนะฮะตัวนี้นะครับผมรถบ้านมือเดียวนะครับปี 2021 วิ่ง1,000โลเท่านั้นแล้วเป็นสีตัวใหม่ สีดำเบาะแดงตัวนี้หายากเลยนะครับตอนนี้แล้วยิ่ง1,000โลด้วยนะ โอ้โห บอกไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ1,000โลราคานี้ที่ผมกำลังจะลงนี้ ผมบอกได้เลยว่าไปแน่นอนแล้วรถสภาพ 95% บวกบวกแทบจะเป็นป้ายแดงจาก Wolfper Bike การันตีให้เลยนะครับผมเปิดราคาแค่เพียง 69,900 บาทเท่านั้นพอคุณผู้ชมครับ 69,900 บาทนะฮะใครที่จะมองเวฟมือหนึ่งนะครับลองเหลียวดูคันนี้ก่อนเลยนะครับ service ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นนะฮะบอกเครื่องเดียวกันเรา ข้างนอกเนี่ยมีหมดเนี่ยปกห้องปกแฮนด์ตุ้มไปแฮนด์จะใส่แบบของนักคมก็ได้นะฮะจะใส่ของดีก็ได้นะครับผมไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าของขับเฮาส์หมดทีเดียวนะฮะรถมันเป็นสายคลาสสิกที่ใครหลาย ๆ คนก็เอาไป custom ให้สวยให้งามได้ เพราะฉะนั้น ความนิยมมันเยอะนะฮะอะไรก็เยอะของแต่งก็เยอะสบายใจหายห่วงนะครับแล้วก็อะไรเนี่ยสามารถใช้เทียบกับพวกเวฟพวกอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะครับนี่ยิ่งสบายใจกันไปใหญ่เลยนะครับผมนะโอเคนะฮะ69,900 ช้าอดแน่นอนโอกาสอยู่ในมือคุณณวินาทีนี้นะตอนนี้โทรเข้ามาได้ที่ 064-6363-635 064-6363-635 รถถูกๆที่ไหนก็ดีก็มีนะฮะแต่ถ้าเกิดรถดีรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike นะครับผมอย่างคันนี้ไม่แท้แน่นอนรถ1,000โลใสกริบเลยรถบ้านมือเดียวเท่านั้นเล่มพร้อมชุดโอนครบด้วยครับคุณลูกค้าครับผมช้าไม่ได้เลยนะฮะนี่นะครับขนาดทะเบียนยังเป็นทะเบียนจองเลยนะฮะ7711นะครับผมสวยยันทะเบียนต้องบอกแบบนี้นะครับเจ้าของรักมากถนอมมากนะครับก็มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินนิดหนึ่งนะครับผมก็ต้องปล่อยออกบ้างนะฮะโอเคนะครับผมใครที่หาไว้ใช้งานอยู่โทรมาได้เลย 064-6363-635 064-6363-635 นะครับผมจองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอน บางที 10-20 นาทีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใครช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับแล้ว C125 เนี่ยไม่ได้มีมาบ่อย หาสวยๆแบบนี้นานๆจะมีมาหนหนึ่งนะครับผมจับจองกันให้ไวนะฮะ เตือนแล้วนะครับผมว่าช้าอดแน่ๆนะครับผมใครที่อยากจะขายรถอยากจะ turn สแกน QR Code บนหน้าจอนี้มาได้เลยนะครับแล้วก็ใครอยากจะ add ไลน์นะครับ ID ไลน์ของเรา @W635 @ 1ตัว W 1ตัว 635 ตัวพิมพ์เล็กทั้งหมดนะครับผมเรารับซื้อให้ราคาสูง turn ได้ขายอย่างเดียวก็ได้ ให้ราคาสูงรับรถถึงที่ไม่มีหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นและโอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้น ไม่ต้องรออนุมัติ ย้ำว่าไม่ต้องรออนุมัตินะครับและคุณได้เงินก่อนค่อยปล่อยรถโคตรแฟร์นะครับผมแล้วเราไปถึงที่ด้วยนะ โอเคนะครับผมวันนี้ลากันไปเท่านี้ก่อนกับรถ 3 คันสวยทุกคัน 3 คันวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ